เรื่องย่อละครลักษณวงศ์ อี พี สี่สิบเก้า อี พี ห้าสิบ ในระหว่างที่ลักษณวงศ์กำลังตักกับข้าวให้พราหมณ์เกสรกินที่ศาลาริมบึงบัวอย่างมีความสุข เมาก็เดินมาหาพราหมณ์เกสรที่ศาลาริมบึงบัว เห็นลักษณวงศ์กับพราหมณ์เกสรพูดจาหยอกล้อกันอย่างมีความสุขก็ไม่อยากจะเข้าไปขัด เธอเลยหันหลังเพื่อจะกลับ พราหมณ์เกสรเห็นเข้าก็เลยเรียกเมามาหา แล้วลักษณวงศ์ก็ได้เอ่ยออกมา เมามาเยี่ยมพราหมณ์หรอ พราหมณ์ดีขึ้นมากแล้วนะ เมาได้ยินแบบนั้นก็อดเป็นห่วงพราหมณ์ เลยเอ่ยถามไปแบบงงๆบ่นสงสัย เยี่ยม พราหมณ์เป็นอะไรเพคะ ลักษณวงศ์อึ้งแล้วมองหน้านึกว่าพราหมณ์เกสรได้บอกเมาแล้ว แล้วลักษณวงศ์ก็ได้บอกกับเมาว่าพราหมณ์เกสรน่าจะโดนวางยา และเขาคิดว่าน่าจะเป็นคนเดียวกับที่สั่งอันธพาลไปทำร้ายครอบครัวเมา และเขาก็ได้สั่งให้หมื่นวชิราสืบหาอยู่ แล้วเมาก็ได้ขอโทษพราหมณ์เกสรที่ไม่ใส่ใจ ลักษณวงศ์ได้หันไปถามพราหมณ์เกสร พราหมณ์เจ้าไม่ได้บอกคนรักของเจ้าหรอ พราหมณ์เกสรอำอำอึ้งอึ้งไม่รู้จะตอบอย่างไร เมาเลยเอ่ยตอบแทน จริงๆแล้วพ่อพราหมณ์กับเธอไม่ได้มีอะไรกัน ทันใดนั้นมหิงสาก็เดินเข้ามาพร้อมกับเอ่ยออกมาเจ้าโสดสินะ เมื่อลักษณวงศ์เห็นมหิงสาก็ได้ถามออกไป มหิงสาท่านมาทำอะไรที่นี่ ทำไมไม่ไปอยู่กับกินรีของท่าน แล้วมหิงสาก็ได้ตอบอย่างกวนประสาท ทำไมจะมาไม่ได้ พราหมณ์ก็ถือเป็นเพื่อนของข้า พร้อมกับเอามือไปโอบไหล่ของพราหมณ์เกสร แล้วมหิงสาก็หยิบอาหารหมายจะป้อนเข้าปากพราหมณ์เกสร สร้างความหึงหวงแก่ลักษณะวงศ์เป็นอย่างมาก เลยแย่งที่จะป้อนให้พราหมณ์เกสรกิน เมาที่ทนไม่ได้เลยเดินออกจากที่นั้น พร้อมกับรำพึงรำพันไปว่ามองจากขั้วโลกก็รู้ว่าแย่งกัน นี่ถึงเวลาที่ผู้หญิงเขาต้องหลบให้แล้วหรอ ระหว่างนั้นเธอก็ได้เห็นทหารสองนายได้ถือถังอาหารไปยังตำหนักที่ไม่มีคนอยู่ ด้วยความสงสัยเธอได้ตามทหารสองนายนั้นไป คุณท้าวกระดังงาที่รู้ว่าท้าวกฎสุริยการได้จับพวกกินนารี ก็ได้มารายงานต่อพระมเหสีอัมพรได้รับรู้ว่าท้าวกฎสุริยการได้จับตัวกินนารีตามที่พระธิดาขอ ทำให้พระมเหสีอัมพรไม่พอใจกับการเอาแต่ใจของลูกสาวเป็นอย่างมาก เธอเลยได้ตัดสินใจทำอะไรบางอย่างเพื่อไม่ให้ลูกสาวของเธอนั้นหลงผิดไปมากกว่านี้ เมาที่แอบตามทหารสองนายมายังที่กักขังของกินนารี พร้อมกับหาลูกกุญแจมาไข แต่ก็ไม่สามารถไขกุญแจได้ เธอเลยตัดสินใจจะไปบอกพราหมณ์เกสรกับลักษณวงศ์ แต่ในระหว่างนั้นพระมเหสีอัมพรกับคุณท้าวกระดังงาก็เดินเข้ามา พร้อมกับขอร้องเมาไม่ให้ไปบอกลักษณวงศ์ แล้วพระมเหสีอัมพรก็ได้ให้ลูกกุญแจกับเมาไปไข เลยทำให้สร้อยสุวรรณาบุปผารัตนาและจันได้ออกจากกรงขัง แล้วเมาก็พาทิพย์เกสรในร่างพราหมณ์มาพบกับสร้อยสุวรรณาบุปผารัตนาและจันเมื่อพบกันแล้วพี่น้องกินนารีก็ได้ขอให้ทิพย์เกสรปล่อยลักษณะวงศ์ไป เพราะที่นี่มันอันตรายมาก มีแต่คนไม่ดีและโลภมาก แต่ทิพย์เกสรกลับไม่อยากปล่อยลักษณะวงศ์ไป เพราะในเวลานี้ลักษณะวงศ์ดูแลเธอดีมาก เลยทำให้พี่น้องกินนารีตัดสินใจกลับยังป่าหิมพานต์โดยปล่อยให้ทิพย์เกสรอยู่บนโลกมนุษย์ตามเดิม ส่วนด้านเมาส์ที่ยืนฟังและสงสัยที่พี่น้องกินนารีเรียกพราหมณ์เกสรว่าทิพย์เกสร ทำให้ทิพย์เกสรในร่างพราหมณ์ได้ตัดสินใจบอกกับเมาส์โดยการถอดแหวนออกจึงกลายร่างเป็นหญิง เมาที่เห็นดังนั้นถึงกับตกใจและสลบไป และแล้วพิธีการขึ้นราชาภิเษกของลักษณวงศ์ในการขึ้นเป็นกษัตริย์ก็จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ โดยในพิธีมีการแสดงรำด้วย และคนที่รำก็มีทิพย์เกสรอยู่ด้วย พระธิดายี่สุนเห็นถึงกับทำตาลุกขึ้นมา เมื่อการแสดงการรำเสร็จทิพย์เกสรก็เดินออก ลักษณวงศ์ที่เห็นก็ลุกจากบัลลังก์พิธีรีบเข้าไปคว้าแขนของทิพย์เกสร จนอำมาตย์ตาชิตต้องเอ่ยเตือน แต่ลักษณวงศ์ไม่ฟังคำเตือนจากอำมาตย์ตาชิต จนพิธีราชาภิเษกลงไม่เป็นท่า ทางด้านทัดโกสุมที่น้อยใจลักษณวงศ์เธอก็ได้ตัดสินใจกราบลาเสด็จแม่อัปสรไปยังเมืองมยุราเพื่อไปหาวิรุณวงศ์เลยทำให้นางยักษ์อัปสรสบโอกาสแปลงกายเป็นทัดโกสุมแล้วเข้ามาหาลักษณวงศ์เมื่อลักษณวงศ์เห็นทัดโกสุมก็ดีใจที่น้องสาวหายงอนและกลับมาหาเขา แต่เขาหารู้ไม่ว่าอันตรายกำลังจะมาเยือน แล้วนางยักษ์อัปสรในร่างทัดโกสุมก็ได้หยิบมีดแทงลักษณวงศ์แบบไม่ทันตั้งตัว จนลักษณวงศ์ได้รับบาดเจ็บ แล้วเรื่องราวจะดำเนินไปอย่างไรต่อไป อย่าพลาดติดตามชมละครลักษณวงศ์ทุกวันเสาร์และอาทิตย์เวลา แปดนาฬิกาทางช่องเจ็ด ชวนดูสดทางทีวีกด สามสิบห้า หากพลาดชมสดสามารถดูย้อนหลังทันทีในระบบสมาชิกที่ช่อง YouTube สามเสียน Official